เอาละครับวันนี้พูดถึงเรื่องของเตียงนอนฮวงจุ้ยเตียงนอนนอนอย่างไรนอนให้มีความสุขนอนอย่างไรให้มีโชคมีลาภให้เงินทองไหลมาเทมาคู่รักรักกันอย่างหวานแหววข้อที่1เตียงนอนอย่าหันไปที่หน้าต่างถามว่าทำไมในโบราณโบราณเขาบอกว่าอย่าหันหัวเตียงไปหน้าต่างใช่ไหมฮะ ก็เพราะว่าหน้าต่างนั้นมีลมปะทะศีรษะตื่นเช้าขึ้นมาฮัดเชยไม่สบายนี่คือสาเหตุของหลักวิทยาศาสตร์ที่เอามาใช้กันได้ข้อที่2อย่าให้แอร์อยู่บนศีรษะของเราเพราะความเย็นนั้นปะทะกับศีรษะของเราบวกอุณหภูมิที่อยู่ในร่างกายทำให้เกิดอาการไม่ balance เรื่องของอุณหภูมิเราจะไม่สบายเอามาได้ใช่ไหมครับเนื่องจากในยุคสมัยโบราณหน้าต่างสมัยนี้ก็คือเรื่องของแอร์นะครับต่อไปข้อที่3ครับเรื่องของประตู ประตูไม่สมควรอยู่ตรงข้ามกับเตียงนอนถามว่าทำไม หลายคนสงสัยก็เพราะว่าเวลาคนเปิดประตูเข้าเปิดประตูเข้าเปิดประตูออกเกิดอาการกังวลใช่ไหมฮะเราก็จะนอนไม่หลับเราจะกลัวไปหมดเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนจะเข้ามาหรือเปล่านอนไม่หลับกระสับกระส่ายอีกแล้วตื่นเช้าขึ้นมาโอ้ยนอนไม่หลับนี่แหละครับแล้วจะเอาเวลาไหนไปหาเงินหาทองให้ลูกให้เมียใช้ก็เพราะว่าตัวเองนอนหลับไม่เพียงพอดังนั้นจำไว้เลยครับว่าอย่าหันประตูตรงกับเตียงนอนนะครับนี่คือ3ข้อเคล็ดลับในการที่จะเสริมชีวิตของคุณให้มีความสุขให้มีเงินมีทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้3วิธีนี้เอาไปใช้รับรองว่าได้ผลนะครับติดตามได้ครับเรื่องของฮวงจุ้ยกับวิทยาศาสตร์อาจารย์เก้า สกลวัฒน์ครับ